สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยครับพี่น้องเนาะกับแนวทางลาวพัฒนาเช่นเคยครับพี่น้องมาตามต่อให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับคลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางของพ่อเจริญศิลป์ครับพี่น้องเนาะแนวทางเลขลาวพัฒนาพ่อเจริญศิลป์งวดวันที่ยี่สิบเอ็ดครับมิถุนายนเด้อครับพี่น้องครับพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนาพ่อเจริญศิลป์ครับพี่น้องเนาะครับงวดที่ผ่านมากันเป็นที่น่าเสียดายเด้อครับพี่น้องครับเลขเพิ่นหลุดหลังจากที่เดินดีมาเจ็ดงวดติดครับพี่น้องเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ที่เป็นแฟนคลับหรือว่าติดตามพ่อเจริญศิลป์จะเป็นที่ทราบกันดีครับผมครับแนวทางลาวพัฒนาพ่อเจริญศิลป์ครับจะอยู่ที่ช่องนำเชียร์พารวยเท่านั้นเด้อครับผมลาวพัฒนาพ่อเจริญศิลป์ครับพี่น้องเนาะมีอยู่ที่เดียวครับผมครับพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านก็สงสัยอยู่ครับผมว่ามี วี ไอ พี หรือว่ามีหยังพิเศษบ่บ่มีเด้อครับพี่น้องพ่อเจริญศิลป์มีลาวพัฒนาครับแค่ในช่อง YouTube นำเชียร์พารวยเท่านั้นครับผมบ่มีไลน์กลุ่มหรือว่าบ่มีอ่าปล่อยทางไมค์ครับผมปล่อยอยู่ที่เดียวแล้วก็เป็นพ่อเจริญศิลป์ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาแม่นๆกับน้ำเชียร์พารวยรวมถึงเลขออมสินหรือว่าเลขรัฐบาลไทยก็อยู่ที่น้ำเชียร์ Channel ครับพี่น้องเนาะมีแค่นั้นเด้อครับผมครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ขอให้เข้าใจตามนี้ครับผมถ้าจะติดตามพ่อเจริญศิลป์ครับผมที่เพิ่นให้เล่าแม่นๆก็คือที่น้ำเชียร์พารวยที่เดียวเท่านั้นครับพี่น้องเนาะครับเอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขลาวพัฒนากับพ่อเจริญศิลป์งวดวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนครับนำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อเจริญศิลป์เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับนำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับมื้อนี้กับพาพี่น้อง เอฟ ซี มาเปลี่ยนบรรยากาศเช่นเคยครับผมแดดแห้งครับมื้อนี้แดดจ้ามากแดดจ้าแต่เช้าเลยครับพี่น้องครับเห็นแต่ความเขียวชอุ่มกะเย็นตาดีเนาะพี่น้องเนาะสบายตาดีครับผมทงให้ทงหน้าเสียงนกเสียงกบเสียงเขียดครับผมเช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับนำเชียร์พารวยเด้อครับผมนำเชียร์พารวยครับพี่น้องเนาะจำไว้ครับผมเป็นแนวทางลาวพัฒนาครับของพ่อเจริญศิลป์และก็อีกหลายสำนักครับไปเบิ้งในงวดวันที่ยี่สิบเอ็ดกันเลยครับพี่น้องเนาะว่าพอให้ตัวใดครับผม เอาครับพี่น้องครับผม มา สู่กันไหมครับพี่น้องเนาะ นับหนึ่งกันไหมก็ว่าได้ครับผม สำหรับแนวทางลาวพัฒนาพ่อเจริญศิลป์ครับงวดวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายน หน่วยบนล่างศูนย์กับหนึ่งครับพี่น้องเนาะ สองตัวบนล่าง สองศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ สองหนึ่ง สี่หนึ่ง ห้าหนึ่งครับ ศูนย์เน้นล่างครับผมเพิ่นว่าครับพี่น้องเนาะ กัน สองห้าและสองหกพิเศษมาให้เด้อครับผมอาจจะบ่อยู่ใน อาเลข อ่าหน่วยบนล่างเนาะพี่น้องเนาะครับผมพิเศษให้ครับผม อาจจะเป็น บนหรือว่าล่างจังใดก็ว่ากันไปครับพี่น้องเนาะแถมให้ พิเศษ สองห้า สองหกครับ ตัวเน้นของพ่อเจริญศิลป์มี สองศูนย์ สี่ศูนย์ สองหนึ่ง สี่หนึ่งเด้อครับผมครับ แต่ว่าเลขเพิ่นกับบ่หลายหางเนาะพี่น้องเนาะ ก็พิจารณาเปรียบเทียบหลายๆเซียนหลายๆสำนักครับผม สำหรับแนวทางลาวพัฒนา บ่ว่าจะเป็นพอบางพี่ปูขุนพี่พร เซียนกระทุ่มแบนปูลพบุรีพี่สาวเกาหลีผู้ใหญ่ลึกลับ พี่ประกายครับพี่น้องเนาะ ครับไล่เลี่ยงมากพี่น้อง เอฟ ซี กับเบิ่งตัว เด่นตัวชนเด้อครับผม ครับ นี่คือแนวทางที่ นำเชียร์พารวยได้นำเสนอครับพี่น้องเนาะลาวพัฒนาครับคลิปนี้ก็เป็นของพ่อเจริญศิลป์ครับผม หลังจากที่เดินดีมา เจ็ดงวดติดเนาะพี่น้องเนาะงวดที่แปดหลุดครับผมครับงวดที่เก้า มาสู่กันครับพี่น้องเนาะ งวดนี้ก็ถือว่าเริ่มต้นใหม่นับหนึ่งใหม่ก็ว่าได้ครับผม ครับพิจารณาเบิ่ง เอาเป็นแนวทางเบิ่งเด้อครับพี่น้องเสียงโศกเสียงดวงเบิ่งครับผม แคปหน้าจอไว้ครับ ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะลาวพัฒนาพ่อเจริญศิลป์ครับผม ครับ จังได้เดี๋ยวเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์พารวยก็จะ อันนำแนวทางตัวเลขอีกหลายสำนักอยู่ครับผมครับ ที่จะมาให้พี่น้องซี่ได้เห็นกันครับพี่น้องเนาะ จังได้กะอย่าเผลออย่าพลาดครับพี่น้องครับผมครับก็ติดไว้คือเก่า ครับ เลขกับมีเขามีรุดเป็นธรรมดาครับพี่น้องเนาะ งวดนี้พ่อได้หน่อยโตเด้อครับผมพอกับ อาจจะมีผสมผสาน อ่าหลายๆสูตรอาจจะเป็นตัวชนก็ว่าได้ครับผมเลขชนกันหลายสูตรถึงได้คัดกรองมาเหลืออยู่แค่ หกหางครับพี่น้องเนาะกันอีกสองหาง ครับ นี่แหละครับผม แนวทางลาวพัฒนา พ่อเจริญศิลป์ครับ เอามาให้พี่น้องพี่ได้เห็นกัน ที่นำเชียร์พารวยเท่านั้นครับพี่น้องครับผม เอาพาพี่น้อง เอฟ ซี ชมบรรยากาศจะเข้ากันครับผม เขากำลังสิ อ่า แตกล่ำแตกกอแล้วครับผม น้ำเต็มให้หน้าแล้วครับ ฝนกระยะถิ่มส่วงโดนเด้อ มื้อนี้เริ่มแดดครับผมแดดจ้ามาก มื้อแรงกับบ่แน่ครับพี่น้องเนาะ ครับ หน้าฝนก็สิอุดมสมบูรณ์ไปด้วยบ่ว่าผักบ่ว่าหญ้าครับผมเกิดขึ้น ตามธรรมชาติเพราะว่า น้ำมา ดินดีน้ำมีครับผม พืชพันธุ์ธัญญาหารก็ขึ้นมาครับผม มักแตง มักแตงไทยครับผม เอาครับพี่น้องครับผมไปเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเนาะ เลขลาวพัฒนาพ่อเจริญศิลป์ไป รับชมรับฟังกันอีกครั้งหนึ่งครับผม เนี่ยครับพี่น้องครับผม แคปหน้าจอไว้เด้อครับผม สู่กันต่อครับพี่น้องเนาะครับผม ลาวพัฒนา พ่อเจริญศิลป์ครับผม นี่แหละครับแคปหน้าจอไว้ครับพี่น้องเนาะศูนย์กับหนึ่งครับผมต้องมีให้เห็นบอครับพี่น้องจังใดก็ขอให้มาครับพี่น้องเนาะ ศูนย์กับหนึ่งครับกลับด้วยเด้อครับพี่น้องกลับน้ำก็ดีครับผม ครับ เพราะว่าเลขเพิ่นก็งวดนี้เพิ่นจัดให้ เน้นๆครับพี่น้องเนาะสองศูนย์สี่ศูนย์สองหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์เน้นล่างครับผม ที่บ่ได้ขีดเส้นใต้ก็จะถิ่มเด้อครับผมห้าศูนย์ห้าหนึ่ง สองห้าสองหกครับผม ตัวกัน ถ้าคลิปนี้นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมถูกหวยและเงินไปนำกัน ในงวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน หกสิบหก ลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งมื้อแลงนี่ครับพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ